Excuse me, this car is Tesla. อ่าฮะ
Is the new Tesla.
Yes, look real big, bigger than car. <laughs> ใช่ค่ะ Tesla อันนี้มัน เป็น
It is made to be a Jeep, to be a four-wheel track.
Jeep Four wheel truck อ๋อ ป้าว่าอ๋อมันคงสำหรับ
Okay, thank you.
มันเป็นเหมือนรถกระบะ
But technical, not so good, it seems.
อ่ะ Excuse me.
They had many problems to make it. It took long time to make it, and it's very, very expensive.
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ Expensive.
Very, very expensive.
And now, how about now? Good.
And the first cars have many problems. So it's not a success. Not good, not great success.
อ๋อ อ่าฮะ <laughs> มันเป็นเหมือนรถกระบะน่ะค่ะ มิน่าล่ะล้อมันใหญ่ เพิ่งมาสังเกตว่าล้อมันใหญ่ ธรรมดาค่ะ วันนี้อุณหภูมิสูงสุดคือ 30 องศาเซลเซียส นี่ขายหมวก ขายหมวกใบละ10อ้าวมองไม่เห็นตึกดินสอเห็นแต่ปลายหน่อยๆ มีอยู่วันหนึ่งแต่อันเนี้ยค่ะเทสลานะคะล้อมันต่างกันจริงๆล้อมันคนละล้อเลยอันนั้นล้อมันใหญ่ ล้อใหญ่มากค่ะ นี่ยังอยู่ถนน Fifth Avenue นะคะ สำหรับป้าเอ็มถนนนี้น่าเดินสำหรับป้า เพราะว่ามัน ไม่พุกไม่ใช่มันไม่พลุกพล่าน มันไม่ซอกแซกนะคะ มันน่าเดินอ่ะสำหรับป้าค่ะ ไอ้นกนั้นใช่ไหม นกอะไรไม่รู้ป้าลืมแล้วค่ะ นกอะไรนะ ลืมชื่อ คนเริ่มเยอะ คนเริ่มเยอะแล้ว โอ้ย เดินตรงจุดนี้ยังพอที่จะเห็นฝรั่งบ้าง ถ้าจุดอื่นมีแต่คนต่างชาติ นี่ไงตึกดินสอค่ะ เนี่ย ป้าอยากจะรู้ว่า ตึกดินสอเนี่ยเป็นตึกอะไรเห็นไหมคะ ตึกที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนั่นแหละคือตึกดินสอ ต่อไปไปตึกทรัมป์ ทาวเวอร์ ต้นแปะก๊วย เอ๊ะป้าจอยังซูมอยู่ นี่ตึกทรัมป์นะคะ ทรัมป์ทาวเวอร์ นี่ ป้าปิดเสียงนะ